สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างลิฟต์ในแบบง่ายๆนะผมสามารถสร้างในโหมด Survival ได้นะครับผมโดยลิฟต์ที่เราสร้างจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับผมโดยหลักการทำงานเนี่ยให้เราขึ้นไปนะครับอ่าอย่างนี้กดปุ่มตรงนี้อ่า ลิฟต์ก็จะขึ้นไปนะครับผม เราสามารถสร้างเป็นห้องเป็นบ้านเราในชั้นสองได้นะครับผมโดยวิธีการลงเนี่ยให้เรากดปุ่มนี้นะครับ อ่า เราไปดูวิธีการสร้างกันเลยครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราขุดนะครับผมสามบล็อกนะครับผมแล้วก็ยาวไปห้าบล็อกนะครับ อ่า หนึ่งสองสามสี่ อีกบล็อกหนึ่งโอเคแล้วความลึกเนี่ยให้ลึกไปสี่บล็อกครับ อ่าเราเริ่มขุดกันเลย อ่าเรียบร้อยนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราวางบล็อกอะไรก็ได้นะครับผมเราจะใช้บล็อกผมจะใช้บล็อกสีขาวอันนี้นะครับผมแล้วก็ให้วางไปอย่างนี้นะครับผมก็วางปุ่มไปตรงนี้นะครับ วางบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้นะครับวาง redstone ตรงนี้ วาง piston สีเขียวตรงนี้นะครับ ต่อด้วยบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้ครับ จากนั้นให้วาง obsidian ตรงนี้นะครับสำคัญต้องอันนี้ต้องเป็นบล็อก obsidian นะ อันนี้ใช้บล็อกอะไรก็ได้จากนั้นให้ใช้เครื่องมือนี้ครับให้วางลูกศรเนี่ยให้มันเป็นลูกขึ้นลงขึ้นแบบนี้ลูกศรขึ้นแบบนี้ครับทุบบล็อกนี้ออกผมแล้วก็วาง piston สีเขียวอย่างนี้ slime นะผมสี่บล็อกตึกตึกตึกอ่าโอเคตรงนี้นะครับผมข้างหลังให้วางเป็นสองบล็อกครับผมช่องนี้ผมสอนช้าเหมือนเดิมนะครับเราจะไปกันช้าๆนะครับสำหรับช่องนี้แล้วก็วาง อ่านี้ให้เป็นลูกศรลงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะอ่าเป็นลูกศรลงนะครับสำคัญมากนะครับลูกศรลงเนี่ยแล้วก็วาง piston สีเขียวอ่าโอเคจากนั้นนะครับให้เราวาง อ่าวางความสูงของลิฟต์เลยนะครับว่าเราจะให้ความสูงของลิฟต์เนี่ยระดับไหนนะครับ อ่าเราเอาลองสูงๆเลย อ่าไอไอตอนนี้คือที่ผมลองฝึกนะครับ ลองทดลองนะครับผมไอ้ลิฟต์ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่ามันสามารถสร้างในโหมด Survival ได้นะครับผมเพราะมันใช้อ่าทรัพยากรค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ อ่าให้มันได้ความสูงระดับนี้ใช่ไหมบอก obsidian ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เราทำเป็นปุ่มกดนะครับนี่เราใส่ปุ่มกดตรงนี้เลย นี่จากนั้นเราก็วางวง อ่าวางให้มันลิฟต์มา stop นี่เราจะวางตรงนี้ บล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้นะผมแล้วก็วาง piston แบบธรรมดานะอันนี้ใช้แบบธรรมดานี่ไปให้เป็นลูกศรลงนะครับ จากนั้นเราก็วาง redstone ทำเป็นวงจรนิดหน่อยนะครับ ลิฟต์เนี้ยสามารถสร้างในโหมด Survival ได้เลยนะตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟกับเพื่อนเนี่ยผมก็ใช้ลิฟต์ตัวนี้แหละในการสร้างนะครับหาแค่ slime นะผมมันจะหายากนิดนึงนะผมถ้ามี biome ที่มี slime เนี่ยก็จะสามารถสร้างได้นะครับนี่วาง slab ไปอย่างนี้นะครับผมเรามาลองดูว่าใช้ได้หรือเปล่ากดเลยอ่า สามารถใช้ได้นะครับ โอเคนะครับผม สามารถใช้ได้นะครับผม แล้วก็วาง อันนี้วางเป็นชั้นต่อไปได้เลยนะครับ อ่า มันเหมือนรูปอะไรบางอย่างนะครับผม แล้วเวลาตอนลงจะลงยังไงให้ขึ้นไปนะครับผม นี่ตรงนี้ที่เราวางปุ่มไง แล้วก็กดไปนะครับ อ่า มันก็จะลงให้เรานะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็สามารถตกแต่งลิฟต์ได้เลยนะครับผม สามารถทำเป็นชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ ขึ้นไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ โอเคครับผม เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ผมว่าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ